สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้จะพามาอุทยานชาติเล็กๆนะครับที่ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยที่เรียกว่าอุทยานชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ต้องบอกว่าที่นี่จิ๋วแต่แจ๋วครับ มีความพร้อมสำหรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ ขับรถสบายๆจากกรุงเทพประมาณสักแค่สองชั่วโมงครับ หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตร จากกรุงเทพ ก็จะมาถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ ไม่ไกลไม่ไกลสบายๆครับ ยิ่งมาพักค้างท่ามกลางธรรมชาติ ยิ่ง มีความสุขเข้าไปใหญ่เลยครับ ต้องยอมรับว่านะครับเจ็ดสาวน้อยเข้าสู่มาตรฐานการเป็นอุทยานชาติสีเขียวตามเกณฑ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจริงๆครับ วันนี้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของการมาประเมิน ต้องต้องบอกว่าที่นี่ มีการจัดการสิ่งแวดล้อม การจัดการอุทยานชาติ และการดูแลการท่องเที่ยว ดูแลเจ้าหน้าที่ ที่ดีมากครับ พร้อมครับทั้งห้องน้ำห้องสุขา นะครับ ทั้งชายหญิงนะครับ แล้วก็ร้านอาหารลานจอดรถกว้างขวางปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลาที่เปิดทำการครับ นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับจะต้องเข้ามาสู่บริเวณศูนย์บริการท่องเที่ยวครับเพื่อเช็คนะครับเพื่อซื้อตั๋ว แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลต่างๆ หรือว่ามาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุทยานชาติที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีความพร้อมทั้ง ลานจอดรถห้องน้ำสำหรับคนพิการคนสูงวัยนะครับ มีทางลาดที่เหมาะสมนะครับ มีข้อควรปฏิบัติ จะมีเจ้าที่แนะนำการท่องเที่ยว ที่นี่จะเปิดตอนเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ ถ้านับว่าเขาใหญ่เป็นอุทยานชาติแห่งแรกของประเทศไทย เจ็ดสาวน้อยก็เป็นแห่งแรกเหมือนกันครับ เป็นอุทยานชาติแห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ประกาศเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวตะกองหรือกิ้งก่ายักษ์ที่พบในบริเวณน้ำตกเจ็ดสาวน้อยตามริมตลิ่งครับ และที่นี่ก็มีบริการให้ ยืมให้ใช้ รถเข็นนะครับ สำหรับผู้ที่เดินไม่ไหวนะครับ ลงตามทางลาดมาตรฐานครับ คนที่เดินไหวก็ลงทางบันได ส่วน รถลากรถเข็น ก็ไปตามทาง ซึ่งได้มาตรฐานจริงๆครับ สำหรับคนที่ยังหัวเข้าเข่าดีๆครับยังเดินไหวอยู่ก็เดินทางบันไดครับ มีบันไดชัดเจนนะครับ ขนาดใหญ่กว้างมีราวจับเดินลงมาจากศูนย์บริการท่องเที่ยว เดินลงมานิดเดียวครับก็จะถึง น้ำตกเจ็ดสาวน้อยชั้นที่หนึ่งนะครับ ลองดูวิวกว้างๆของเจ็ดสาวน้อยชั้นที่หนึ่ง มองให้ใกล้ๆจะเห็นว่าน้ำตกนี่เกิดมาจาก ลักษณะที่เป็นหินปูนนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะน้ำจะใสเป็นสีเขียวมรกต ก็มาเล่นน้ำได้บริเวณนี้ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัย มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติจากสะพานสลิงด้านบนนั้นเลาะเลาะไปตาม ชายขอบป่านะครับเป็นวงรอบ ประมาณสัก กิโลหนึ่งกิโลเมตรได้ครับก็สบายๆครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเป็นน้ำตกที่ ไหลผ่านบริเวณชั้นบริเวณเนี้ยชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่เจ็ดรวมถึงสิริภพด้วยเนี่ย ผ่านชั้นของหินปูนทำไมบอกเป็นหินปูนครับเพราะลักษณะการเกิดของเขาเนี่ยจะเห็นว่าการเกิดของน้ำตกที่หินปูนจะแตกต่างจากที่อื่นจะเป็นชั้นๆลดหลั่นกันดูสวยงามมากนะครับและส่วนใหญ่แล้ว หินปูนพวกนี้จะไม่ค่อยลื่นครับเวลาเดินก็จะเดินได้สะดวกกว่าหินแกรนิตอย่างน้ำตกอื่นๆและน้ำก็จะใสกว่าเป็นสีเขียวมรกตนะครับ นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์มา แต่ก็ตามครับในการมาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเสื่อมโทรมลงไปนะครับอย่า น้ำตกชั้นที่สองมีชื่อเรียกว่าชั้น จำปีสิรินธรเพราะมีต้นจำปีสิรินธรซึ่งเป็นไม้เฉพาะถิ่น ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเป็นไม้ขนาดใหญ่ดอกสีสวยครับ ตระกูลจำปี ชั้นที่สองนะ น้ำลึกกว้างใหญ่ ลำพูป่าเป็นที่มาของชื่อน้ำตกชั้นนี้ครับชั้นที่สาม ชอบขึ้นริมน้ำ นะครับ ต้นใหญ่ เห็นข้างหน้าคือน้ำตกชั้นที่สาม ตามข้างทางเส้นทางเดินเท้าก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับธรณีวิทยา ภูมิประเทศเขาหินปูนที่น่าสนใจเรียนรู้อยู่อย่างบริเวณนี้จะเห็นว่ามีการเรียงชั้นเป็นชั้นๆเอียง เพราะโดนยกดันดันตัวให้ เอียงขึ้นมาข้างบนนะครับก็เป็นลักษณะของการเกิดหินปูน ในยุคหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยได้จัดทำเส้นทางสำหรับ มนุษย์ล้อครับหรือว่าคนพิการคนอายุสูงวัยเนี่ย ให้เหมาะสำหรับมาท่องเที่ยวที่นี่ถึงน้ำตกชั้นที่สี่คือชั้นนี้ครับ หลังจากชั้นที่สี่เป็นต้นไปห้า หก เจ็ดและส่วนของเป็นน้ำตกสิริภพเนี่ย เส้นทางเดินจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนสูงวัย นะครับกับคนที่เป็นมนุษย์ล้อนะครับเพราะนั้นนักท่องเที่ยว สำหรับถ้ามาท่องเที่ยวสบายๆเนี่ย ก็มาถึงชั้นที่สี่ครับคือชั้นนี้ จะมีที่นั่งพักผ่อนมีเส้นทางเดินที่มาตรฐาน เดินง่ายสะดวกครับมาชมวิวทิวทัศน์ ชิลๆที่นี่ครับ เดินชมวิวริมน้ำครับ ด้วยความสดชื่นและสวยงามของธรรมชาติ เดินมาก็สงสัยว่าในลำน้ำมวกเหล็กเนี่ยมีปลาอะไรบ้าง ทางอุทยานแห่งชาติก็เลยทำป้ายสื่อความหมายแสดงว่า ชนิดพันธุ์ปลา ในพื้นที่นี้มีอะไรบ้างนะครับ แบ่งๆกันเที่ยวนะครับ บางจุดเป็นที่อยู่อาศัยของปลา น้อยใหญ่ เต็มท้องน้ำ แล้วก็ว่ายอย่างมีความสุขในธรรมชาตินะครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายสื่อความหมายที่อธิบายเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติ ไว้เป็นระยะระยะครับ อย่างบริเวณนี้เรียกว่าป่าชายตลิ่ง สำคัญอย่างไร ต้องมาเรียนรู้ครับ มาชมความงดงามของชั้นที่ห้าดูนะครับ พ้นจากชั้นที่ห้ามาเนี่ยทางเดินเท้าจะสุดลงตรงจุดรอยต่อระหว่างชั้นที่ห้ากับชั้นที่หกครับ ก็ในชั้นที่หกที่เจ็ดเนี่ย ทางเจ้าที่ห้ามลงลงเล่นน้ำนะครับ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัย อยู่ห่างไกลครับ อันนี้อาจจะลำบากหน่อย เพราะฉะนั้น ทางอุทยานชาติก็เลยไม่ให้ลงเล่นน้ำก็ต้องระวังนะครับ น้ำตกชั้นที่หกครับ ชื่อมะฝ่อเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ น้ำตกแต่ละชั้นอยู่ไม่ไกลจากกันนะครับ อย่างชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ดเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ มีลำธารใสกว้าง มีปลาเต็มนะครับ ที่เห็นนี่คือชั้นที่เจ็ด ก็มีเส้นทางเดินป่าแบบนี้แหละครับ ก็ต้อง เดินป่าตามเส้นทางแคบๆนิดนึง ต้องระวังครับ อาจจะมีหินคมอยู่บ้าง น้ำตกชั้นที่เจ็ดมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ความหมายคือบริเวณนี้จะมีต้นมะเดื่ออุทุมพรขึ้นอยู่เยอะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติจะมาสิ้นสุดลงตรงที่เรียกว่าน้ำตกสิริภพนะครับ ก็จะมีบ้านพักนักท่องเที่ยว มีร้านอาหารไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวครับ สวยงามสะอาดครับ ที่นี่คือ น้ำตก เจ็ดสาวน้อย จากเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ จะลงมาสู่ตัวน้ำตก ชั้นที่แปดคือน้ำตกสิริภพ ครับอยู่บริเวณ บ้านพักรับรองของอุทยานชาติ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย บรรยากาศดีครับน่ามาพักผ่อน โดยภาพรวมแล้วน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ยทุกชั้นเป็นลำธารที่ไหลมาจากมวกเหล็กนะครับ เป็นลักษณะของน้ำตกที่เกิดจากเขาหินปูน เพราะนั้นน้ำตกก็จะเป็นชั้นๆสวยงามลัดเลาะกัน และมีน้ำไหลใสเย็นตลอดทั้งปีครับ มาถึงเจ็ดสาวน้อยก็ต้องไปสะพานข้ามภาคครับ หลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมต้องเป็นสะพานข้ามภาคเลยนะบริเวณนี้เป็นจังหวัด หนึ่งนะครับสระบุรีภาคกลางและข้ามไปสู่ฝั่งนู้นจะเป็นจังหวัดนครราชสีมาคือภาคอีสานครับ จึงเรียกว่าสะพานข้ามภาคโดยมีลำน้ำ มวกเหล็กเนี่ยเป็นตัวแบ่งระหว่างจังหวัดครับ มาข้ามภาคกันนะครับจากภาคกลาง กำลังเดินสู่ภาคอีสานนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับเรือคำสู่นครราชสีมา province นะครับ รอยแบ่งพอดีนะครับ จะเป็นมอง โอ้โห ไปครับไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติ กันนะครับ เส้นทางเดินสะดวกสบายลัดเลาะไปตาม ริมลำน้ำครับ ไปครับ เดินป่าตามหาน้ำตก ฟังเสียงธรรมชาติที่ สองข้างทาง ลำธารสายนี้ครับที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย จะมีป้ายเส้นทางผังบริเวณ อุทยานนะครับ เดินสะดวกครับไม่หลงครับเพราะว่าเส้นทางชัดเจนครับมีป้ายสื่อความหมายเป็นระยะระยะ สมแล้วครับที่เป็นอุทยานชาติน้องใหม่แต่จิ๋วแต่แจ๋วครับ สองข้างทางจะเป็นป่าดงดิบ ที่มีไม้ยางเป็นไม้เด่นครับสูงใหญ่เป็น ตระหง่านสูงเสียดฟ้า ด้วยไม้ยางนา โอ้โห สูงจริงๆครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายสื่อความหมายที่อธิบายเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติ ไว้เป็นระยะระยะครับ อย่างบริเวณนี้เรียกว่าป่าชายตลิ่ง สำคัญอย่างไร ต้องมาเรียนรู้ครับ ถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวตะกอหรือกิ้งก่ายักษ์เนี่ยอยู่ริมชายน้ำครับ ผมเดินมาสามรอบครับมาเจอเขาตรงนี้ทุกทีเลย แต่ถ่ายรูปไม่ทันพอกระโดดลงน้ำเร็วมากครับ เดี๋ยวจะลองดูซิว่ายังอยู่ไหม ไม่อยู่ครับ แต่จริงแล้วบริเวณแบบนี้เป็นบริเวณที่ที่วางไข่ของกิ้งก่ายักษ์ วางไข่ชายน้ำ คราวหน้ามาใหม่ครับ จะมาตามหากิ้งก่ากิ้งก่ายักษ์ หรือตะกอง เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติจากสะพานข้ามภาคนะครับลัดเลาะไปตามลำธารและข้ามลำธารตรงสะพานตรงน้ำตกสิริภพ และก็วนกลับมาถึงบริเวณน้ำตกชั้นที่สี่นะครับ ก็จะสิ้นสุดเส้นทางดงพญาเย็นระยะทางประมาณ หนึ่งพัน เมตรเศษครับไม่ไกลไม่ไกลเดินสบายๆครับแล้วก็มาพักผ่อนที่น้ำตกชั้นที่สี่ ซึ่งเป็นชั้นที่สวยสุดๆของเจ็ดสาวน้อย สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความสงบเงียบนะครับและก็ท่องเที่ยวในช่วงซึ่งคนไม่มากนักในบริเวณน้ำตกนะต้องมากางเต็นท์พักแรมที่นี่ครับที่ลานนับดาวนะครับ ลานกางเต็นท์มาตรฐานครับสะดวกสบายนะครับ ก็ถ้ามาพักค้างที่นี่ก็มาเดินออกกำลังกายยามเช้าฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติเสียงน้ำตก ลองเข้าไปดูลานกางเต็นท์กันนะครับว่า จัดสถานที่ไว้อย่างไรบ้างนะครับก็มีทั้งห้องน้ำผู้สูงวัย ลานนับดาวลานจอดรถที่มาตรฐานนะครับสนามหญ้าที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ทางลาดที่เหมาะสำหรับคนทุกวัยห้องน้ำห้องสุขามีอาคารกลางอาคารสำหรับการบรรยายกลางแจ้งนะครับ และวันนี้ก็โชคดีครับในช่วงเดือนกรกฎาคมมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักค้างกลางเต็นท์ จากลานจอดรถ จุด กลางเต็นท์นะครับจะเดินลงไปสู่น้ำตกชั้นที่สี่ ซึ่งผมว่าเป็นชั้นที่สวยที่สุดของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ สภาพป่าโดยรอบของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้จะเป็นป่าดิบแล้งนะครับกับป่าเบญจพรรณทั่วไปนะครับ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นบริเวณที่เรียกว่าป่าเขาหินปูนเพราะว่าพื้นหินด้านล่างเป็นหินปูนเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นพันไม้เนี่ยจะเป็นไม้ที่ขึ้นแบบมีภูพร นะบางต้นถ้าดินดีก็ต้นสูงใหญ่ถ้าดินไม่ดีก็ต้นแคระแกร็นนะครับ หลากหลายสลับกันไปแล้วก็ป่าริมลำน้ำแบบนี้ครับ สำหรับการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆ อย่างเช่นการใช้คาร์แคมป์นะครับ การใช้รถ แล้วมีการกางเต็นท์ที่รถเนี่ย ทางอุทยานชาติเจ็ดสาวน้อยก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ เป็นสถานที่กางเต็นท์แบบที่ มีที่จอดรถด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการพัฒนาในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อรองรับการท่องเที่ยว ทุกรูปแบบสำหรับคนทั้งมวล ต้องมาชมครับที่นี่คือการท่องเที่ยวสำหรับคนทั้งมวล ใครๆก็ไปเที่ยวได้ทั้ง เด็กเล็กจนถึงผู้สูงวัยครับ เราเตรียมสิ่งต่างๆไว้อำนวยความสะดวกและบริการอย่างพร้อมมูลครับ Go with me ขอจากลาไปด้วยบรรยากาศเช้าๆ ฟินๆ ที่ลานนับดาวของอุทยานชาติเจ็ดสาวน้อย ซึ่งเป็นอุทยานชาติที่เหมาะสมสำหรับคนทุกวัยครับ และเข้าเกณฑ์มาตรฐานของอุทยานชาติสีเขียวตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ พบกันใหม่ในรายการต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Preview. Preview.